Warrior Owen ค่ะ
ครับ
กลับไปที่ทีมคุณค่ะ
ไม่อยากฟังแล้ว กติกาแบบนี้กฎแบบนี้ เราร้องไห้กับคำของดรพลัง แต่เรารู้สึกว่าไม่แฟร์เราก็รู้สึกว่าไม่ยอมรับไม่ accept ไม่อยากฟัง
อัครเดชค่ะ
ครับ
Welcome to Team Master ลูกเกด วายค่ะ เชิญไปทีม Master Nikki ค่ะ
Master ทุกคนต้องอยากให้ทีมตัวเองชนะ แต่ก็หนูก็อยากให้พี่เกดรู้ว่าหนูก็มี potential เหมือนกันนะ
เสียใจมากครับ เสียใจจริง
ดรพลังกลับไปที่เดิมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับดรพลังกลับมาแล้ว
ไม่โดนไม่อะไรไม่โดนค่ะไม่โดน happy ค่ะ happy ที่ดรพลังกลับมาเราก็รู้สึกว่า โอเค happy ใน strategy ของเกมที่เกิดขึ้นค่ะ
แก้เกมให้ได้เร็วๆนะคะ ผู้ชนะเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ค่ะ ขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ
It's okay, baby. It's okay. I have to do it for the show. It's nothing against you. It's nothing against you. I had to do this for the show. Okay?
You have to go to พี่ลูกเกด team, but it's okay, it's good for you, it's good for you.
ดูดูไม่เป็นไร Good for you, it's good for you.
ผมบอกตามตรงเลยดีกับน้อง เพราะว่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็จะได้ฉายมากกว่าเดิม
คือหนูก็สนิทกับพี่ซองวอนมาก แล้วก็ก็คิดว่าแบบพี่เขาไปอยู่ที่อื่นจะอยู่ได้ไหมเศร้าอ่ะ ไม่อยากร้องไห้เลย
วายเสียใจ แต่เกดเห็นแล้วว่าอัครเดชเนี่ยเขามีฐานแฟนคลับมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเขามารวมกับทีมมาสลูเกตมันจะต้องทำให้ทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่ powerful มาก ๆ ค่ะ
ผมจะทำยังไงก็ได้ให้ทีมผมชนะ
ถ้าชนะนะ